ม่สงค่าแม่สงพี่ๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแหงข้าวใส่ม่หอมกูก็ค่ะเนาะเมื่อได้เป็นวันที่29เดือนธันวาคมปี2521ค่ะในตอนในที่ออนพี่ๆน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมลองนอนึงค,ะะคะ่ะเนาะเงาลายเมืองหอมตมนเฮาค่ะที่ออนพี่นค่ะกว่าถ่อมต้วยค่ะนนเนาะตปอแลลนในค่ะเนาะ ก้นเมืองคมตุ้มอันกว่าอยู่ไววดีในใจเมืองมีโซรัมมีเหมือนปลายเหย้าในวานะสื่อข่าวเมืองอินเดียค่ะไลอ้างอิงคอมมุนดิภูมิปูนพรฝ่ายอินเดียเสดไลไล่งานลาดว่าในข้าวตั้งวงหนึ่งกล้ยก้นเมืองคมตุ้มอันปลายกว่าอยู่ในเจเมืองมีโซรัมเมืองอินเดียในไหนมีอยู่เจ็ดปากปลายว่าจังไหนในก้นอันปลายเขากว่านั่นกำปั้นน้ำเต็เป็นแม่ป้าต้องก้นจับต้องนั่น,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 นเนาะก้นเท่าก้นแก่แล ลูกอ่อนเจ้าในเนี่ยค่ะอ๋อตั้งแต่เลื่อนทนที่สองค่ะเนาะปีสองเห็นเศร้าเอสวายตับซึกมานยืดอํานาดวานเมืองเยาวนั่นไหนก้นเมืองคมตุมค่ะอันปลายกว่าซ่อนเศร้าที่ในเมืองอินเดียในดีดมีอยู่เหมือนปลายสิในนั่นเตป้าจอมพ่องหลงเมืองช้างสลด์สลด์เนี่ยค่ะเนาะอันปลายกว่าอยู่ใน เจเมืองมีโซรัมเมื่อวันที่1ิเสือลนโทนโฮเปีสองเห็น้าเอและโพแดแนนสภ้อผาอมย้อมชาวสองก่อเจอหนว่าจังไหนก้นเมืองคมตุม้มอันไปกว่าอยู่ที่ในเมืองอินเดียเยาสีปอขึ้นเมืองคมตุ้มกอมีนํำอยู่เหมือนกันแหละค่ะเจเมืองมีโซรัมเมืองอินเดียในมีอยู่สิบเอเจเวิงสีในนันตา1ิบเจเวิงในก้นเมืองคมตุม้มเขาอยู่จอดกว่าโกตีตีเสียและเปื้อนตีเหลียวกวยนะ้อยใน กวนเมืองคมตุมต้มเตมียุมหมอกสี่เหงสามปากป้ายแนะคะ่ค่ะอ๋อพรยอก็ตีนในปืนตีเว่งหลงเจมเมืองมีโซรํานั่นก้นเมืองคมตุมต้มเตมียุมหมอกหนึ่งเหงโคกปากป้ายว่าจังหนังไหนแนะคะ่ค่ะภูมิบุญพ่อเมืองอินเดียยังหลาดปาวา่าแต่เจมเมอร์ซึ่งมัมนยืดอำนาจเมืองคมตุม้มเยานั่นก้นเมืองคมตุ้มปเขาตีนในเมืองอินเดียอําทัดอไมว้เสิในนั่นก็ ໃນນັ້ນກໍແນ່ເປັນລູກອ່ອນແຫຼະກົ້ນເຖົ້າກົ້ນແກ່ຄົມແມ່ປ້າຕ້ອງຈື່ໃນສີຝ່າຍອິນເດຍກໍຫັນເຖິງລອງປຶງເປັນກົ້ນນັງກັນແນສຽວແລະໄລຈ້ອຍທຽມດ້ວຍເຖິປັນແລະອັມມີລອງຫາມຕາບສັງສີຍັງຶກສືບເຮັດທາງປັນປາຕີยู่ດ້ານເຊົ້າກົນປາຍເພເຈີນໃນວ່າແນคຂ້ ใจเมืองเมีสุซรัมในตั้งยาว50กิโลเมตรในในคะคะเลตติจับกันไว้ตั้งใจเมืองช้างเมืองคมตมเสก้วเมืองสองเมืองก่อมีลองเข้าออกกว่ามาสูดใจกันว่าไหนค่ะอ๋อค่ะข้อมูลอันนี้เลยเป็งอีมาดีของการข่าวด้ฟีดอมออกไว,ว้วาจังไหนคะเนาะ ลูกดินในเสียแลกําแนข้าวเต่อ่อนพีนอกข้าวกาด้วยเทียวพอดอ่อนตอนหนึ่งค่ะนะเกี่ยวกับเลยลองก้นปลายเพศไหนคะ่ะเอาไว้เศษซึ่งมันยืดอํานาจจึงเมืองมาในก้นปลายเพศดินในเมืองในเตินําคึ้นกูวัน,น,วนไนหนค่ะก้นปลายเพศดินในเมืองห่มตุ่มละลายเปิ้นตีนับโหม,มื่น,มมน,นอันเตินํามาไหนค่ะนาะเตเลว่าเตอร์นํามาไว้เียซึ่งมันยืดอํานาจจึงเมืองข้าวตั้งจําหาเลินไหนคะ่ะ โลกต้านจอยเทียมตั้งนํำขะป้าเจ็มลองด้วยถึงไปอยู่ลีวาจังหนป่นมาเมื่อกลางเลินท,นทนที่โฮเปียสองเห็งเศร้าเอสฝ่ายจอยเถียมก้นปลายเพศจาดจึงลงฝ่า U N H C R เปินผ่าวาย่อนปังตึกจมเจ้าเคือในเมืองอย่างแหลขอเสียซึกมารสิกวนเมืองยางไหลปล่อยแปดเฮินเยะปลายเพศในมีถึงสี่0 0ื่ เจตเฮงปายว่าจังหนังในเนี่ยค่ะก้นปลายเพศดีในเมืองย่างในกําปาน,นำและอยู่ในเถินในคือในทำจ่มหวอยจ่มลอยแลมีลองตั้งหยาบเผืดตาเตไลหับตั้งจอยเถียมลองกินเยี่ยมฝ่ายป้ายอยู่เลยแลโคของใจตื้อพองคาฝนว่าจังหนังในเนี่ยค่ะหยาบเผืดป้านองต่ยอยู่ตาเศร้าในค่าเมเรียวก็สำถึงมาคาฝนยาวให้เจ้าน,นั่นขนาดเนาะ บนจังหนังตีแลนลินใต้ย่างแหลงนันกอแต่เจมเออกลางเลินทวนที่หาปีสองเห็นเศร้าเอ็ดมาย้อนปังตึกในเกกลางของเสียซึกมานแลจุ่มแกดแขกก้นเมืองสีเฮียร์ไทยก้นปลายเพกเกืงก้างเตื้อขึ้นนําแฮ้งถึงมาในกลังเลินทวนที่โกปีสองเห็นเศร้าเอ็ดในก้นปลายเพมีถึงหนึ่งแสนปลาย,ยาววาจังไหนคะ่ะในนันก็กําปานนไในเลยอยู่เศร้าตีในป่าเถื่นตีอันอ่ำมีลองข่มลมลอดเพลแล เดนต้าตาเดเข้าจูก้ก็อย่าเผิดกินใจเนี่ค่ะตเดเข้าจจอยเทียมก้นปลายเพศันกอมีลองเข่งตาลองข่มลมย่อนขอเสียซึ่งมานโกดท่าเท้าแห้งจิ้งย่อป้าก้นอันกว่าจอยเทียมแลเอาลายโคของตาเอาเอาลายโคของอันตาเดก่อจอยเทียมก้นปลายเพเจอในวันหนคะ่ะจุ้มงมงีลองสุนเรสุนเป็นก้นจะจึงลมฝ่า โอซีเอเปินผ่าไว้นั่นในต่างเมืองใต้ปอดหองก้นเมืองหนึ่งหมื่นหาเฮงไลแปดเฮนแปดเยสีปลายเพไว้แล้วหนดิในเมืองใต้ปอดจานใจเวงเกซีก็มีก้นปลายเพเหมือนกันไหนค่ะดิในเมืองช่างก็ย้อนปังตึกซึกมานตัางจมแกดแขนก้นเมือง กวนเมืองช้างเล็เียวแเล่ในก้นเมืองไรปลายเพขนาดเดเลวาติในเมืองช้างก็ย้อนปังตึกซึ่งหมานตั้งจุมแก็ดแขกก้นเมืองสิก้นเมืองช้างไลปลายเพหาเหมือนไปในนั้นต่1นึ0 0หมื่นไป,นนไปลกว่าซอนเศร้าตีเมืองอินเดียใน่ะ ตีเมืองช่างก่อใน,นก้นปลายเพอันเก่าจะเมื่อปี2องหสบเอนั่นยังตึกเลยอยู่ที่ห้องปลายเพต่โหนับก้นเก่าเก่าเหม่นหาเฮงปลายสิไว้ซึ่งมันยืดอำนาจจึงเมืองยาวก่อก้นปลายเพชี่ในเมืองขังยิงเขี้ยนเติ้นนำขึ้นมาเทียงนับโหเหมือนว่าจังไหนคะย้อนโหนับก้นปลายเพเติ้นนำขึ้นมากกูวันและบางปืนตีใน,นในต้างจอยเทียม ในเมืองกุ้ยอํากลมโทนยาวและแค่ให้นอกเมืองเขาเขาจอยเถียมป้าจอมไหนจุ่มจอยเถียมก้นปลายเพิในเมืองคมตุมดุกย้อนไว้หนังไหนไหน่ค่ะ้อ่คข้อมูลอันในกรลยเลิ่ึงอิงอามาติ้ของการข่าวได้ฟีดอมออกไวว่าตัางหนังไหนค,ะค่ะ พี่น้องเฮาวคาขับถมย่อเป็นไว้นเสอพองค่ะเพราะวา่าเฮาวคามาต้อยขนะ้อพ้องยามเมือเหลียวในไหนอ่ำว่าแต่เป็นตีตั้งป๊อดเมืองช่างค่ะเนาะเมืองชาง่างนี่ยก็ก้นปลายเพชรนนะ้ำเมืองยางเหลียงก่อนนะ้ำนอย,ย่างเพอกก้อนนะ้าอ่าตีเมืองใต้ก็ซํามีเถียงหนค่ะนะ ก็เป็นลอตีอันลีเอลูเด็กๆค่ะอ๋อเมื่อเหลียวในข้าวฝนก็ซ้าถึงมาเหย้าจ่องเมนค่าฝนก็โกคไหนต้าเป็นโควิด19ก็ซ้าแพ้แทงหน่อแพ้หาวแห้งย่าใจอ่ะที่ในเมืองเ้าวสังวัจนัยในคณะเพราะว่าถึงมากข้าวฝนเหย้าในอันตีเ้าวคาลีแม่ใจแทงในในตั้งเป็นหนวยุ่งค่ะอันนี้ก็แค่ปีนองคาะฟางไว้จอมอิดนึงตอนแต่ปี่นองคาะที่อันไลใจเข้าปากเข้าเถินห้าอํนนั้นก็ไล่กว่าในป่าในเถินห้าเลยจะในค่ะเพราะว่าเฮาใครอยู่ที่ในป่าในเถินแห้ะยุ่งในมันก็ เตลึงค่ะเนาะยุ่งป่ายุ่งหางเจเน่ค่ะมันเตรียจัใเฮไรทฮอค่ะเป็นตั้งเป็นหนาวเขาห้องวันนาบอีสังแน่หนาวยุ่งในในให้หนานนัะนะก็ฟังสติก,กันเลยค่ะออ ค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ตีครับถอนปันเอ็นปันแห้งค่ะเนาะหนังเหือพี่น้องค่ะที่ฮูเงาลายเคลดดันกูมือวันนั่นเนี่ยก็แค้นตอดเดีวไว้ซับสไครค่ะเนาะปนมีรองหลังไล่สารเสียงจังหือมาเนี่ยจึงข้าวใส่หม้หอหอ,เอาม,าอมเนี่ยก็ดจะออกมาอบรัดไข่ในปันพี่น้องเฮาคะ่ะอันปันแห้งตีช่องยูทูบส่วนตัวข้าวใส่หม้หอหอมอยู่ในะค่ะเนาะในช่องยูทูบส่วนตัวข้าวใส่หม้หอหอมในแต่กอดตั้งแต่เจ้าต่วพอถึงคำค่ะเนาะพอเป็นวันเสาร์ว,วันที่ก็ตั้งวันค่ะเนาะเต็มาตั้งปแต่าายะเงกปันโพิณน มาแห้งหนาวเลยค่ะนะพี่น้องเขาค่ะก็ใจส้ำป่โอนๆนุ่นๆกว่าโยนอกมากูวันหนาขาวเนี่ยเหมือนเจ้าหนังเมื่อว่าค่ะเนาะเมื่อว่าเมื่อซึ่อเนี่ยโอ้โหเขาใส่หมอกคอมแน่ปากตาด้วยโควิดเท่ยยอก่อนเลยกว่าแจ้งเหมือนพี่น้องคาดีปันแห้งตีตั้งเชียนยูวเฮาหาเฮาเจ้าเนีนั่นค่ะเนาะให้พี่น้องคเคาโคตดตั้นเหตุจึงไหนคะมันมันมีข่าวคืบหน้ามากน้ำหนักลักลาเป็นโควิดเนี่ยเหมือนเจ้าหนังในแห่งการยานเมืองก็มีนั่งยิงก็นเนื้อตีจับต้อง เยาก็จับโควิดเนี่ยจะไหนก็มีออกดินในห่งการก็จบำบนามันขนาดเนะเาะออค่ะพอมีจึงหือกอตีม,มาอบรันแขนเป็นปีนอค่าแทงค่ะเนาะยืนจมูก็ค่าย่นให้ปีนอค่าอยู่เลยกินหวานและรอดเพลกันก็ก็เสกกำคานเนาะเหมือนสงฆา